สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะที่ฉันเลือก intro นี้เพราะรู้สึกหดหู่ใจที่เห็นคลิปนี้ของย่าอาชินะคะ คลิปในช่องอีเถิกเนี่ยก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ของย่าอาชิเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ต้นไปดูกันค่ะ เดี๋ยวดิฉันบรรยายไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ เป็นต้นคลิปเนี่ยจะมีนางออฟเนี่ยมาหาย่าชีก่อน เดี๋ยวจะให้ดูตอนช่วงปลายที่จะถ่ายกลับไปกลับมาสักนิดนึง อันนี้ย่าชีเนี่ยเดินจากบ้านตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นบ้านที่มีหลังคาอะไรสีฟ้านั่นคือบ้านตาชาญ และเขาก็ข้ามถนนมานะคะ ข้ามถนนมาเห็นไหมคะว่าจะมีรถไอไหลเนี่ยจอดอยู่ แล้วก็มีเสียงรถเครื่องสีข้าวเนี่ยดัง ก็เข้าไปหาตาชาญ
ลุงแตง
ตาชาญกำลังทำงานสีข้าวอยู่ มีการส่งของ
แม่กินซอป้าแตนเอามาป้า
ให้ว่า
เออมันเอามาเฮิดป้าเฮิดเจ้า
อีเถิกเนี่ยฝากเอามาให้นะคะ
มันอยู่เฮือนคอยหัน
โดยที่ตัวอีเถิกเองจริงๆอยู่บ้านย่าชิ
สีข้าว
ขับรถผ่านจะแวะจอดจะอะไรยังไง
เออ
ไม่แวะที่ไม่แวะอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นรถไอ้ไหลอยู่ก็ได้
ฮะ
เลยไม่อยากแวะนะคะ
ย่างย่าง
ที่ตาชาญก็รีบรนเนี่ยคือความรักลูกเนาะ
กินข้าวกินน้ำบุญละยังละเมื่อเอ็ดหันเอ็ด
อยากไปกอดลูกอยากจะไปแสดงความเคารพลูกอะไรทำนองเนี้ย
เออ
ย่าชีก็บอกว่าเนี่ยอยู่ที่บ้านฉันอยู่นะ แล้วทีนี้แกก็เดินกลับมาที่บ้านแกตาชาญก็เหมือนกับ จะรีบๆหน่อย
ไปเลยบ่มืดเฮา
ทีนี้ จะมีรถตู้จอดอยู่นะคะ
เร็วเร็วเร็ว เขาเราไปน้ำเฮาอย่ามืด
มีการขึ้นรถไปย่าชีขึ้นรถไปแล้วตาชาญก็คงเห็นตรงจุดนี้นะคะ
บ่ เขาขี่ไปแล้วเออตัว มาหาป้าแตน
แล้วก็เลย
มา
ตามไป คนที่ขึ้นรถตู้มาก็จะมีลูกสาวย่าชีกับตัวย่าชีเสร็จแล้วตาชาญเห็นรถตู้ไป
ก่อนก็ได้
ตัวเองก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเอาของมาเต็มหน้ารถนะคะน่าจะเป็นมะละกอที่วันนั้นเอาไปขายเราขายไม่ออกเอาจะไปฝากน้ำมนต์
เออเอาไปมาหน้า เออไปรถอยู่เฮินคอยหัน
ย่าชีก็บอกว่าให้กลับไปที่บ้านเขายังอยู่อีกนานนั่นก็คือว่าตัวตาชาญเองก็ไม่กล้า
เออ น้ำมืด
คือคิดว่าลูกจะขึ้นรถที่มารีบเอามาให้
แล้วล่ะ
มันเป็นพ่อที่ตามหาลูกเหมือนกับตามหาอยากกราบตีนลูกเหลือเกินเพราะลูกเป็นเจ้านางลูกเป็น
เออ อยู่เฮินคอยมาเอ็ดโห ถ้ามืดมาเอ็ดโหอ้อมมันพระพรหมนี่
คนรวยลูกเป็นอะไรหลายๆอย่างตอนนี้เป็นหนึ่งที่สุดในนาดงดอก
เออมาพัฒนาทางนู่นมันนี้แล้วป้าแตนอยู่เฮินคอยหัน เออ
ตาชาญก็แสดงความจงรักภักดีก
แรงพุ่นล่ะ พ่อเดี๋ยวเอ็ดดูมันนี้ก่อนั
บลูกโดยการพยายามตามหาทั้งที่จริงๆเนี่ยนะคะ
จะไปสีข้าวก่อนก็ได้
อีตัวลูกเนี่ย
เออเอาไปมาหน้า
ขับรถมาก็น่าจะเห็นว่าพ่ออยู่ตรงนั้น
เออไปรถอยู่เฮินคอยหัน
จะจอดเอาของให้จะจอดไหว้พ่อสักนิดหนึ่งก็ไม่มีแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นนะคะ
เออ
เห็น ว่าไอ้ไหลอยู่แถวนั้นอันนี้เขาก็มาทำความสะอาดมาเก็บกวาดทำความสะอาดมาซ่อมแซมอะไรกันที่บ้าน 79 หมู่ 2 เดี๋ยวจะย้อนกลับไปตรงต้นคลิปนะคะจากแคปชั่นที่เขียนว่าแม่ออฟเนี่ยมาหาป้ามาทำไมจริงๆเขาไม่ได้มาหาอีเถิกแล้วไม่ได้
ได้อยู่บ่ บ่ บ่โทร
อีเถิกตอนเนี้ยย่าชีอยู่หน้าถนนเนี่ยอีเถิกเนี่ย อยู่ในบ้านย่าชิ
บ้านนาโบเออฮันนะบ่
แม่ออฟจอดแค่หน้าถนนเห็นไหมคะ
บ่ยังได้เบอร์โทรเขาบ่
มาถามหาไก่ค่ะ มาถามหาว่ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ได้แม่อยากจะซื้อไก่สักเท่านั้นเท่านี้
บ่ เออเออ บ่ เออเออแล้วยังเอาเบอร์โทรนำเขาแล้วโทรมาบอก
แม่ออฟมาเพื่อที่จะมาหาย่าชิเท่านั้น
ได้ส่งมาเฮอ
เพื่อที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์อะไรนั่นนี่มาแต่ปรากฏว่า
ได้ เออ บ่เออเออเออ
มีการใส่แคปชั่นเหมือนกับว่าแม่ออฟเนี่ยจะมาหาอีเถิกซึ่งชัดเจนว่าไม่ได้ลงไปหาไม่ได้ไปพูดไปคุยนะคะ
อ้าวพอดีอันนี้ อันได้ป้าอยู่หัน อ้าว
แค่อยากจะได้เบอร์โทรศัพท์ของคนขายไก่
ไปลงไปอยู่ ขายรถไม่ได้ขายรถไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่า แม่ออฟนี่รังเกียจรังงอนอะไรไก่ที่นาของไอ้ไหลหรือเปล่าไอ้ไหลก็มีไก่เยอะแยะ
ขายรถไม่ได้ เอาแม่งสะดิ่ง ฮะ เปิดซ้ายก็ขายไม่ได้
พร้อมจะฆ่าไก่อยู่แล้ว
แล้วเราก็มีของฝากจากป้านะคะ
พร้อมจะฆ่าไก่ทุกขณะจิตค่ะ
ให้ยาย
ดิฉันสะดุดใจในคลิปนี้เพราะว่าเห็นความรักที่พ่อมีต่อลูกสาวคนหนึ่ง ในขณะที่เห็นความเย็นชาที่ลูกสาวคนหนึ่ง ฟาดใส่พ่อกับแม่ ไม่ได้สนใจความรักที่เขามอบให้ความห่วงใยที่เขามอบให้ มันเหมือนกับว่าอีเถิกที่ยังต้องซื้อของมาฝากหรืออะไรอย่างนี้เป็นไฟบังคับ แต่ไม่เคยคิดจะหยุดเอามอบให้กับในฐานะที่ตัวเองเป็นลูก ตัวเองขับรถผ่านน่ะ จะจอดรถลงไปแล้วไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้นี่ ไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้ แต่สิ่งที่อีเถิกไม่กล้าก็คือว่ารู้ว่าบ้านนั้นมีกล้องวงจรปิด ไอ้ไหลคอยดักทำคอนเทนต์อยู่ แล้วโดยเฉพาะเห็นรถของไอ้ไหลจอดอยู่ตรงนั้นด้วย น่าจะเป็นรถไอ้ไหลนั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ยอมลงนะคะ ไม่ยอมลง แล้วก็ให้ย่าชิ เป็นคนจัดการเอาของไปให้นะคะ เราเห็นความรักโดยที่ตาชาญนี่กูรีกูจอกำลังทำงานอยู่ก็นั่นเลย แม้ว่ายายที่จะบอกว่าทำนี้เสร็จก่อนนี่อีเถิกอยู่ตรงบ้านตรงนี้อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ จริงๆถ้าตาชาญเด็ดขาดและมีอำนาจเหนือไอ้ไหลเนี่ย น่าจะสามารถสั่งได้แล้วก็บอกลูกสาวได้ว่าต่อไปแวะก็ได้ลูก ไม่ต้องถ่ายคลิปไม่ต้องบอกใคร แค่พ่อกับแม่อยากกอด แล้วเดี๋ยว จะไม่ให้น้องเอา วงจรปิดอะไรไปออกนะคะ แต่ถามว่าจะ control ไอ้ไหลได้ไหม ไอ้ไหลมันไม่ฟังใครหรอก ขนาดสาวิตรีบอกมันว่ารูปที่พ่อกับแม่ตีกันไม่น่าเอาไปลงเลย ไอ้ไหลมันก็ไม่ยอม เพื่อที่จะหักหน้าหนึ่งกับเมเด หนึ่งกับเมเดทำคลิปกูต้องทำตอบบ้างว่าทำไมกูไม่ให้พ่อกูไป เพราะอย่างนี้ พ่อกับแม่กูตีกัน โดยที่มันไม่ได้มองว่าตัวมันเองกำลังยุยงส่งเสริมให้พ่อกับแม่ฟัดกันนัวๆ เพื่อที่จะไปตอบโต้หนึ่งกับเมเด มันเห็นแก่ตัวขนาดนั้น เห็นแต่กับคอนเทนต์ขนาดนั้นเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยแหละ อาจจะเป็นจุดที่อีเถิกไม่อยากคือไม่อยาก ได้คุยกับไอ้ไหล ไม่อยากเผชิญหน้ากับไอ้ไหล นางต่ายยังได้คุยแต่ไอ้ไหลเนี่ย เถิกไม่เอาเลย แล้วมันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าเหมือนกับพ่อที่ขับรถไปทั่วจะไปตามหาลูกอยากไปกอดลูก แต่เวลาพ่อลูกคู่นี้เขาเจอกันนี่นะคะดูเหมือนคนที่อยากจะรับไหว้ซะเหลือเกินคือพ่อเลยกลายเป็นพ่อไหว้ก่อน แล้วลูกรับไหว้พ่ออีเถิกแทบจะไม่เคยยกมือไหว้สวัสดีพ่อจริงอยู่พ่อแม่กันเจอกันทุกวันเขาไม่ไหว้กันทุกวันหรอกค่ะแต่นี่นานๆอาทิตย์หนึ่งเจอ ครั้งหนึ่งไม่ทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำหลายเดือนมาเจออย่างเงี้ย ยกมือไหว้พ่อสักนิดหนึ่งมันเป็นอะไรหรือรังเกียจ ไม่อยากไหว้พ่อรังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อเที่ยวตามหาอยู่แล้วตาชาญก็ตลกเขาก็บอกอยู่ว่าอยู่ที่บ้านทำไมไม่ลงแวะไปดูนิดนึงแต่ความที่แกเห็นรถตู้ออกไปแล้วแกคิดว่าไปแล้วแกเลยรีบมาก มันยิ่งทำให้ภาพที่ออกมามาดูทุเรศมากว่า ตารักหลานตารักลูกแต่ลูกหลานไม่เห็นสนใจตาอะไรเลย แต่ยังว่านะผัวเขาแท้ๆเขายังไม่ได้สนใจ อะไรนักหนา ทวงความดีความชอบฉันก็ไปเยี่ยมทุกวันจันทร์แล้วไงฉันก็ไปเยี่ยมทุกวันจันทร์แล้วไงอยู่แค่นี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาซื้อของมาฝากตาก็ควรจะยินดีในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่สิ่งที่ตัวเองได้ เขา ไม่โกรธที่แม่ทำกิริยาสถุนใส่แม่ผัวเขาก็บุญเท่าไหร่แล้ว ตายังไม่สำเนียกอีกเหรอ ว่าเขาไม่โกรธ ที่เขากับผัวเขา กล่าวหาว่าตาโกงเงินเขาตากับยายโกงเงินเขาเขายังไม่โกรธเลยเห็นไหม ยังไม่พอใจอีกเลยจะเอาอะไรนักหนา เขาขายปลาหมึกตาก็ได้ปลาหมึกมากินตั้งแผงหนึ่ง น้ำปลาร้าก็ได้กินฟรีจะเอาอะไรนักหนาละจ๊ะ ตาชาญควรจะสำเนียกว่าเขารังเกียจแล้วไม่อยากยุ่งกับโคตรเหง้าสักราชตระกูลหลาโพขนาดไหน จะไปแสดงความรักจะไปกระตี้กระเตียวอะไรอาวรณ์เขายังไงถ้าเขาไม่เอา เขาก็ไม่คิดที่จะ คือตาไม่มีความหมายอะไรกับเขารู้ตัวไหม รู้ตัวหรือเปล่า เขาใช้นามสกุลหลาโพเฉยๆ แต่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับโคตรเหง้าสักราชตระกูลหลาโพตาเข้าใจไหมจ๊ะไม่งั้นตาคงจะไม่ต้องตาตื่นควักตามหาลูกอยากกราบตีนลูกซะเหลือเกินใช่หรือไม่